เวลาที่เด็กก็เอ้ยทุกคนมีธรรมชาติสนุกสนานนะพอมาเข้าโรงเรียนปุ๊บเอ้ยมันกลายเป็นความคิดสร้างสรรค์หายไปไหน
We have to rethink the fundamental principles on which we're educating our children. We have to be careful now that we use this gift wisely and that we avert some of the scenarios that we've talked about. And the only way we'll do it is by seeing our creative capacities for the richness they are and seeing our children for the hope that they are. And our task is to educate their whole being so they can face this future. By the way, we may not see this future, but they will. And our job is to help them make something of it. Thank you very much.
ขั้นแรกก็แชร์ลิงก์กันเรื่องของประสบการณ์ที่เขาเป็นครูแล้วเนี่ยเขาเคยฆ่าความคิดสร้างสรรค์ของใครหรือเปล่า
จริงๆแล้วเด็กเรียนเขาต้องการมีความสุขสนุกกับการเรียน ไม่ได้เข้ามาทำไมไม่ส่งการบ้าน อะไรประมาณนี้หรือเสียงดังใส่ตวาดใส่อะไร ยังไม่ทันจะจะเริ่มเรียนเลยครูดุแล้ว คือสิ่งอันนี้คือเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เราอยากให้เด็กเรามีความสุขสนุก <laughs> หัวเราะตลอดอะไรประมาณนี้คุณครูอยากเรียนวิชานี้จังเมื่อไหร่ครูจะมาใหม่อะไรคือคือคือเราอยากเห็นภาพนั้นมากกว่า
มนุษย์ไม่ค่อยเรียนรู้จากการถูกลงโทษ มนุษย์มักจะเรียนรู้และพัฒนาจากการ ได้รับรางวัล reward เนี่ยคืออาจจะเป็นเรื่องของการให้คำชม ให้กำลังใจ
ชาวบ้านจะชนะได้ คนบริสุทธิ์จะชนะได้ก็ต่อเมื่อยิงฆาตกรตาย
คุณครูก็ได้แนวทางเนาะแล้วก็ได้แนวคิดได้วิธีการเห็นความสำคัญของบทบาทหน้าที่ครู เชื่อมโยงประสบการณ์จากการเรียนรู้ในเวิร์กช็อปเนี่ยไปออกแบบห้องเรียนให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริง
จะลืมเรียนเรื่องนี้ อย่างตอนที่สอนโดยปกติเราไม่รู้ว่าที่เราเรียนกันอยู่มันมันขาดอะไรไปอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำตามรูปแบบนี้มันอาจจะแบบเห็นในสิ่งที่เราลืมไปอะไรเงี้ย พอเห็นปุ๊บเราก็สามารถที่เอ่อเพิ่มเข้าไปได้อีกให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนถ่ายก็มีคุณครูก่อการครูรุ่นพี่มาช่วยให้คล้ายกับให้ไอเดีย หรือว่า สร้างแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยมันทำได้จริงเนาะไม่ยากเกินไป ก็ดูเขาจะมีไฟที่จะกลับไปทำจริงๆอยู่
คนช่วยกันวิเคราะห์ ว่าจริงๆแล้วเพื่อนแก้ปัญหาเนี่ยได้ไหมหลายคนบอกว่าอยากมีแฟนใหม่เราบอกแล้วถ้าอยากเนี่ยมันหมดทุกข์หรือยังหลายคนก็กลายเป็นแก้ไขปัญหาชีวิตเพื่อนด้วยไปพร้อมๆกัน นี่คือห้องเรียน ของผม คร่าวๆค่ะ
การออกแบบห้องเรียนเนี่ยมันน่าจะเหมาะสำหรับเรา เพราะว่าเด็กเข้ามาเห็นห้องเรียนเห็นสภาพห้องเรียนแบบมัน มันเดิมๆมันก็มันไม่เกิดความกระตุ้นที่จะดึงดูด ให้เด็กได้เรียนหนังสือเนี่ยอยากสร้างบรรยากาศใหม่คือให้เขามาเข้ามาปุ๊บมีรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นมีกิจกรรมอะไรให้เขาทำให้เขาแสดงออกมากกว่าที่เราจะไปบังคับเขาก็ต้องมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยประมาณนี้ครับ
โดยแกนน่ะเราก็เอามาจากประสบการณ์ของเราเองที่เราเคยออกแบบการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์เนาะ เรื่องครีเอทีฟเนี่ยอาจจะเป็นหัวใจสำคัญของเวิร์กช็อปนี้ แล้วเราก็เชื่อมโยงไปกับประสบการณ์ในหนังสือสองสามเล่ม เช่น Creative School ของเซอร์เคนโรบินสัน Creating Innovator นะครับ การสร้างนวัตกรสังคม แล้วก็ Lifelong Learning ของอนุบาลตลอดชีวิต คือทั้งหมดเนี่ยมันพูดเรื่องว่าจะทำยังไงให้การเรียนรู้เนี่ยมันสนุกสนาน lively มีชีวิตชีวา แล้วก็เรียนรู้ผ่านการเล่น ซึ่งในความเข้าใจของคนทั่วๆไปอ่ะเรียนรู้ผ่านการเล่นจะไปจบที่อนุบาลนะ พอหลังจากอนุบาลแล้วก็ไม่ยอมเล่นละจะต้องแบบเรียนรู้ซีเรียสจริงจัง ซึ่งในงานวิจัยหลายอันก็พบว่ามันทำให้ลดทอนความสามารถทางการเรียนรู้ของมนุษย์ เราก็พยายามจะ เอาการเล่นกลับมาสู่ห้องเรียนได้มากขึ้น การเล่นนั้นมันต้องแฝงไปด้วยคุณค่าบางอย่าง เห็นมิติเรื่องการเรียนรู้อย่างชัดเจน ก็ค่อยๆเข้าพาพาเข้ามา
ที่เราใช้เกมหรือว่าใช้กิจกรรมเนี่ยมาเพื่อที่จะช่วยในการสอนของเรา ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วเราก็ยัดเนื้อหาให้เด็กเลยทั้งที่เด็กก็ยังไม่พร้อม ผมว่าการใช้เกมหรือกิจกรรมหรือกระบวนการต่างๆ เข้ามาเตรียมความพร้อมเด็ก เตรียมความพร้อมของเด็กเราก่อน แล้วเราค่อยขยับไปไปถึงเนื้อหา แล้วค่อยๆให้เขาได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่เขาได้ทำเนี่ย ผมว่าน่าจะทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ได้ใช้ความคิดได้อย่างเต็มที่ครับผม
หนูจะสอนเด็กๆให้เขามีความสุขอะแต่บางครั้งเราเราหลงลืมหลงลืมว่ามันต้องเรียนรู้ไปกับความรู้อะค่ะต้องสอนให้เด็กเข้าใจเราเน้นการสนุกแต่บางทีเด็กไม่เข้าใจ เกิดการวัดผลขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเด็กเราอ่านไม่คล่องเลยอะ เพราะฉะนั้นวิธีการใส่เนื้อหามันมันต้องมากับวิธีการหรือเทคนิคที่มันน่าสนใจอย่างโครงการนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีทำให้เรารู้ตัวตนของเด็กแล้วเราก็จะได้สอนเขาได้ได้ได้ถูกทางเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ใช้หลักการสามกอที่เราเคยใช้นะครับ เรื่องเกมเล่นเพื่อสนุกอย่างเดียวเนี่ยมันจะออกแบบยังไง หลังจากเกมที่เล่นเพื่อสนุกแล้วจะบวกเนื้อหาบางอย่างให้มันกลายเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยมันทำยังไง แล้วก็สุดท้ายเอากิจกรรมหลาย ๆ อันมาเรียงร้อยกันให้เป็นกระบวนการ ก็ค่อย ๆ พาเขามาทีละ step ทีละ step เขาก็เห็นไม่ใช่จากการที่เราเลคเชอร์ให้ฟัง แต่ว่าเป็นประสบการณ์ตรงที่เขาได้รับ มันก็เป็นฐานคิดเรื่องของการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์แบบ experiential learning โดยตรง เพราะว่าพอเขาทำเสร็จเขาก็สนุกเขาก็รู้สึกอะไรเงี้ยด้วยตัวเอง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ reflection ถอดบทเรียนว่าเขาได้เรียนรู้อะไร มันมีแนวคิดเพิ่มเติมจะต้องออกแบบยังไง แล้วก็ add เข้าไป ก็คิดว่าพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้มาจากห้องเรียนค่ะ การออกแบบห้องเรียนสร้างสรรค์เป็นการช่วยนักเรียนทั้งห้องให้เขาได้เรียนรู้อย่างมีความสุข